ในค่ำคืนที่หนาวเหน็บแถบเกาะฟรอสไอแลนด์ ชาวประมงและพ่อค้าเร่ร่อนที่สัญจรไปมาในยามค่ำคืน ต่างได้ยินและตกอยู่ในภวังค์ของเสียงเพลงแห่งท้องทะเล ที่หล่อลวงให้เหล่าผู้อับโชคทั้งหลาย ต่างเดินเรือเข้าสู่ท่วงทำนองมรณะ และตกอยู่ในภวังค์แห่งการหลับใหล ที่พวกเขาเหล่านั้นจะไม่มีวันได้ตื่นอีกเป็นครั้งที่สอง ผู้โชคร้ายคนแล้วคนเล่า ต่างหายสาบสูญและประสบกับเรื่องร้ายๆต่างๆ นานา จนผู้คนมากมายต่างหวาดกลัว และกล่าวขานถึงต้นตอของเสียงเพลงอาถรรพ์ที่โหยหวนรอบเกาะฟรอสไอแลนด์ ซึ่งในวันนี้ Monster Story ก็จะขอพาทุกคนไปไขปริศนาของเสียงเพลงอาถรรพ์ของเจ้า Somnacanth กันนะครับ โดยเจ้า Somnacanth คือ monster จำพวกลีเวียธานที่มีฉายามากมาย ไม่ว่าจะเป็นไวเวิร์นแห่งมายา หรือจะเป็นนางเงือกแห่งความฝัน โดยรูปลักษณ์ที่มีใบหน้าคล้ายคลึงกับมนุษย์ และครีบสั้นยาวมากมายที่ปรากฏขึ้นราวกับเส้นผมตามเรือนร่างของมัน ก็ทำให้ผู้คนและนักเดินเรือมากมาย ต่างเข้าใจผิดและคิดว่าตัวของมันนั้น คือนางเงือกในตำนานที่คอยร้องเพลงเพื่อนำทางให้กับเหล่านักเดินเรือทั้งหลาย แต่ด้วยอาถรรพ์มากมายที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดความเชื่ออีกด้านว่า แท้ที่จริงแล้ว ตัวของมันนั้นคือไซเรนอมนุษย์ที่มักจะคอยล่อลวงนักเดินเรือทั้งหลายไปกินทั้งเป็นนะครับ ตัวของมันนั้นมีพฤติกรรมหลายอย่างที่คล้ายมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดครีบของมัน ที่หากมองไกลๆแล้ว ก็คลับคล้ายคลับคลาราวกับนางเงือกที่กำลังสางผมอยู่บนโขดหิน หรือไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานอาถรรพ์มากมายนะครับ Somnacanth เป็นลีเวียธานที่มีความพิเศษเอามากๆนะครับ ตัวของมันสามารถที่จะสร้างและปล่อยแก๊สหลักที่มีฤทธิ์รุนแรงออกจากเหงือกบริเวณคอและหางออกมาเป็นวงกว้าง โดยเหยื่อที่โดนนั้นจะไม่สามารถขัดขืนหรือป้องกันอะไรใด ๆ ได้เลย ซึ่งไม่กี่วินาทีหลังจากที่สูดดมแก๊สเหล่านี้เข้าไป เหยื่อที่โดนจะสูญสิ้นสติสัมปชัญญะ และดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความฝันที่ล้ำลึก ซึ่งหนึ่งในความเชื่อของชาวคามูระที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้า Somnacanth ก็คือ ความฝันที่ตัวมันได้มอบให้กับเหยื่อนั้น มักจะเป็นฝันร้ายที่ดำมืดและทุกข์ทรมานที่สุด มีหนำซ้ำ ใครก็ตามที่ได้ตายลง ดวงวิญญาณของคนเหล่านั้น ก็จะกลายเป็นครีบตามตัวของเจ้า Somnacanth นั่นเองนะครับ ตัวของ Somnacanth นั้นเป็น monster ครึ่งบกครึ่งน้ำทำให้ตัวของมันสามารถที่จะต่อสู้และอาศัยได้ในหลากหลายสภาพแวดล้อมและพื้นที่ที่แตกต่างกันนะครับ โดยมันสามารถอาศัยอยู่ได้ตั้งแต่พื้นที่เขตน้ำเค็มแถบฟรอสไอแลนด์ไปจนถึงพื้นที่เขตน้ำจืดอย่างฟลัดฟลอเรสเลยทีเดียว ตัวของมันนั้นสามารถที่จะว่ายและดำน้ำได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างอิสระ แต่ในหลาย ๆ ครั้ง เราก็มักจะพบเห็นตัวของมันนั้นหันหลังว่ายน้ำไปมาราวกับตัวนากอยู่เสมอนะครับ จากอดีตสู่ปัจจุบัน ตัวของ Somnacanth นั้นเป็นลีเวียธานตัวแรกในซีรีส์ของ Monster Hunter ที่สามารถทรงตัวด้วยหางเป็นแนวตั้งได้ โดยการทำเช่นนี้ ก็ทำให้ตัวของ Somnacanth นั้นสามารถต่อสู้ได้อย่างหลากหลาย และล่อหลอกเหล่า hunter ให้เจ็บตัวได้อยู่เสมอ เนื่องจากตัวของมันนั้นสามารถปรับตำแหน่งและออกการโจมตีต่างๆ ได้อย่างว่องไว ซึ่งการโจมตีของมันนั้น นอกจากจะเร็วแล้ว ท่าของมันก็ยังมีความกว้างมากอีกด้วย และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เจ้า Somnacanth เป็น monster ที่มีความพิเศษในภาค Rise ก็คือความสามารถในการใช้สิ่งแวดล้อมจากธรรมชาติที่มันใช้อยู่ในการต่อสู้นั่นเองครับ โดยตัวของมันนั้นสามารถที่จะนำเปลือกหอยตามแม่น้ำหรือทะเล มากระแทกกับผิวหนังบนตัวที่มีความแข็งเอามากๆ เพื่อสร้างการโจมตีสถานะที่รุนแรงใส่ศัตรูของมัน ไม่ว่าจะเป็นระเบิดและแฟลชเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อทุกอย่างผนวกรวมเข้าด้วยกัน ทั้งความลื่นไหล การโจมตีสถานะต่างๆ รวมไปถึงแก๊สหลับที่เป็นการโจมตีหลักของตัวมัน ก็ทำให้ตัวของ Somnacanth กลายเป็นหนึ่งใน monster ที่อันตราย และสร้างความน่ารำคาญให้กับศัตรูของมันมานักต่อนักแล้วนะครับ ซึ่งที่กล่าวมานี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความน่ากลัวของเจ้าเงือกปีศาจตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพราะด้วยการมาของภาค sunbreak ก็ทำให้ตัวของ Somnacanth ได้ยกระดับความอันตราย และความน่ารำคาญแก่ hunter ได้อีกหลายเท่าตัวด้วย เพราะการค้นพบสายพันธุ์ย่อยอย่างเจ้าออโรรา Somnacanth ที่เป็นการวิวัฒนาการขึ้นจากสายพันธุ์ปกติในหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนการโจมตีจากแก๊สหลับ มาเป็นการใช้ไอเย็นเยือกแข็งที่มีความอันตรายเป็นอย่างมาก โดยถึงแม้ในตอนนี้จะยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่หรือพฤติกรรมของมัน แต่ผู้คนรวมไปถึงนักล่ามากมาย ต่างก็พบเห็นตัวของมันอยู่ในแถบฟรอสต์ไอแลนด์และพื้นที่ซีทาเดลที่เป็นพื้นที่เยือกแข็งอยู่เสมอๆ โดยเท่าที่รู้นะครับ ตัวของออโรรา Somnacanth มักจะใช้เสียงล่อหลอกเหยื่อของมันให้มายังพื้นที่ที่มันต้องการ และสังหารพวกมันเหล่านั้นด้วยของเหลวเยือกแข็งในชั่วพริบตา โดยต้องบอกเลยนะครับว่าในภาค sunbreak monster หลายตัวนั้นเก่งขึ้นมาก ซึ่งตัวของออโรรา Somnacanth นั้น ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลย ด้วยความเร็วและความแรงที่บ้าคลั่ง ก็ทำให้ monster ตัวนี้ฆ่าชีวิตนักล่ามากมายทั้งกลุ่มและเดี่ยวรวมไปถึงตัวผมด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งด้วยสถานะ Ice Blight ที่มีผลต่อไวบักก็ทำให้ตัวของมันน่ารำคาญกว่าสายพันธุ์ปกติซะอีก และยิ่งพอในช่วงหลังๆ ได้มีการระบาดของเชื้อคูริโอหนักขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้ตัวของ Somnacanth และออโรรากลายเป็น monster ที่มีความบ้าคลั่งและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม มีหนำซ้ำ พวกมันยังเป็น monster ที่นักล่าหลายคนต่างลงความเห็นกันว่า พวกมันคือหนึ่งใน monster ติดเชื้อที่ไม่น่าล่าที่สุดด้วยนั่นเองนะครับ โดยเทคนิคการต่อสู้กับเจ้า Somnacanth ที่สำคัญก็คือ การดึงให้ตัวมันนั้นออกจากแม่น้ำหรือทะเลที่เป็นทำเลที่ได้เปรียบของมันก่อนนะครับ เพราะทันทีที่มันต่อสู้ในน้ำ Somnacanth จะกลายเป็น monster ที่น่ากลัวเอามากๆ เพราะตัวเลือกในการโจมตีและล่อหลอกของมันก็มีเยอะเสียเหลือเกิน ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อไรก็ตามที่ตัวของมันนั้นทำการตั้งตัวเป็นแนวตรง การโจมตีกลางอากาศรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไวบักหรือท่าซิลบาย ที่สามารถกระโดดเข้าหาเจ้า Somnacanth ได้อย่างรวดเร็ว ก็จะมีผลและทำให้ hunter ได้เปรียบเอามากๆ และท้ายที่สุด หากต้องทำการล่าเจ้า Somnacanth คนเดียว การพก Energy Drink ไปด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันให้เราไม่ตกอยู่ในกับดักฝันร้ายของเจ้า Somnacanth อีกด้วยนั่นเองนะครับ ทางด้านชุดและอุปกรณ์ของ Somnacanth ทั้งสอง ก็ถือเป็นชุดและอุปกรณ์ที่ออกแบบได้ดีและมีความลึกลับเอามากๆนะครับ ด้วยเกล็ดที่แข็งและครีบที่หนา ก็ทำให้ชุดของพวกมันนั้น สามารถทนทานการโจมตีทุกรูปแบบ และลดแรงต้านเมื่ออยู่ในน้ำได้อย่างยอดเยี่ยม มีหนำซ้ำด้วยลวดลายที่สร้างความสับสน ในบางครั้ง ลวดลายเหล่านี้ก็สามารถทำให้เหยื่อตกอยู่ในภวังค์ได้เลยทีเดียวนะครับ และทางด้านของออโรราด้วยการปรับร่างกายให้ใช้ธาตุน้ำแข็งได้ ก็ทำให้วัตถุดิบและชุดเกราะของมันนั้น มีความแข็งทนทานราวกับน้ำแข็งบริสุทธิ์ และสามารถต้านทานความหนาวเย็นได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนทางด้านอาวุธ อาวุธของ Somnacanth และออโรราถือเป็นอาวุธชั้นยอด โดยเฉพาะอาวุธธาตุน้ำแข็งของออโรราที่ในหลากหลายอาวุธถูกจัดว่าเป็นอาวุธธาตุน้ำแข็งที่แข็งแกร่งที่สุดในภาค sunbreak เลยนะครับ การโจมตีของอาวุธเหล่านี้ล้วนอันตราย และสร้างบาดแผลร้ายแรงแก่ศัตรูของมัน แต่ที่เลวร้ายที่สุด คงจะเป็นการโจมตีธาตุและสถานะ ที่ลวงหลอกให้ศัตรูเหล่านั้น ตกอยู่ในภวังค์แห่งการหลับใหล และเชือดเฉือนด้วยใบมีดเยือกแข็งอันคมกริบ ที่บาดลึกไปจนถึงดวงวิญญาณเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ของไวเวิร์นแห่งมายา Somnacanth ที่ตัวของมันนั้นเปรียบได้ดังกับนางเงือกผู้ลี้ลับ ที่คอยเฝ้าเกาะฟรอสไอแลนด์และคอยล่อลวงเหล่านักล่าทั้งหลาย ด้วยเสียงเพลงแห่งท้องทะเลกันนะครับ โดยส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบ monster ตัวนี้เอามากๆเลย ด้วยความแปลกใหม่ทางด้านรูปลักษณ์และสไตล์การต่อสู้ที่ชัดเจน รวมไปถึงธีมโยไคที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเจ้า Somnacanth ก็ทำให้กลิ่นอายของ monster ตัวนี้ ดูน่าจดจำและเหมาะสมที่จะเป็นหนึ่งในร้อยอสูรประจำภาค Rise เอามากๆ และพอมาถึงภาค sunbreak ที่เป็นการเปิดตัวเจ้าออโรราที่ถือเป็นหนึ่งใน monster สุดแสนอันตราย และสร้างความเกลียดชังให้กับเหล่า hunter มากมายเลยนะครับ ก็ทำให้พวกมันกลายเป็น monster ที่ hunter ทุกคนต่างคงจะขยดขยาดและจดจำพวกมันไปอีกนานเท่านาน ก็ก่อนจะจากลากันไป ถ้าชื่นชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ รวมไปถึงถ้ารักกันชอบกันมากพอ ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนให้กับช่อง DemuttiO ได้นะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับว่า Monster Story จะมาพร้อมกับเรื่องราวของ monster ตัวไหน ในวันนี้ DemuttiO ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ